เนี่ยพี่น้องดูวิธีเพาะหอม น่ารักไหมคะ น่ารักไหมตะมุตะมิดีไหมคะ เอาหอมหัวมาปักใส่ ขนมเค้กก้อนเนาะ ก็จะ ต่อไปก็จะ มีการเจาะรูเนาะ ต่อไปก็จะเจาะรูให้น้ำมันไหลออกเนาะ ก็สวยน่ารักดีเนาะ คุณครูพานักเรียนทำ มันเป็นอะไรคะ ไหนดูซิ ต้นอะไรคะ คุณครูพานักเรียนทำ อุ๊ย คุณครูพานักเรียนทำ ไหน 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 ยายดูหน่อย เพราะอะไรคะ ไหน ไหนดูซิ
คุณน้ำตาลปลูก
อ๋อ นี่อะไรอะลูก คุณครูปลูกอะไรคะ
ไม่ต้องให้คุณด้วย
เมล็ดผักชี
สบู่ สบู่
เมล็ดผักชี นี่ไงผักชีจีน ผักชี
อันนี้ของ
อะไรก็ได้เนี่ย เพาะในนี้ได้หมดเลย เออ ทำดีเนาะ เออ ไป ไป ไปลูก เดินไป
ฉันก็ดูดแบบนี้นะ เธอเป็นเด็ก
ถ้าแบบนี้อ่ะ ต่อไปก็จะได้กินผัก กินผักในสิ่งที่เราปลูกดีกว่าเสียประโยชน์ เอายากับคุณครูแล้วบอกคะ
เอาแล้ว
โอเค ไปค่ะ เป็นอะไรไหมวันนี้ไม่เป็นอะไรใช่ไหม โอเคค่ะ ไป เดินไปค่ะ แล้วก็จะมารับหลานเนาะ แล้วมาเจอคุณครูเขาพาเด็กๆปลูกหอม ปลูกอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็เออ น่ารักดีเนาะ เขาก็ทำดีนะ เขาก็ฉลาดที่จะทำเนาะ นี่เป็นเขตรั้วโรงเรียน เป็นที่ที่เด็กๆเขาจะเล่นอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นคุณยาย คุณยายมาลากตะกร้าเหมือนเดิมเช่นเคย แต่ว่าเราจะเอาไต่แป๊บนึงลูก ไต่ไปเลยแป๊บนึง ไต่เล่นแป๊บนึง ไต่แป๊บนึง ไม่ไปนู่นหรอก เล่นอยู่ตรงนี้แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็กลับ จะออกไปธุระอยู่ ไปซื้อยางมัดผม แล้วก็จะออกไปข้างนอก เนี่ยคุณยายมาเทขยะอีกแล้วเห็นไหมเนี่ย คุณยายคนขยันเนี่ยเห็นไหม นั่นน่ะ คุณยายคนขยันมาอีกแล้ว มาเก็บขยะเนาะคุณยาย อันนี้อยู่ในโรงเรียนเด้อ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วพี่น้อง ตอนนี้พามาชมวิถีชีวิตของเด็กนักเรียนกับคุณครูเนาะ เขาจะพาเด็กนักเรียนปลูกหอมปลูกอะไร ใส่กระถางใส่อะไรที่มันมีประโยชน์เนาะ นี่ก็จะเป็นผู้ปกครองมารับเด็กเนาะนะคะ โอ้ เด็กน้อยกำลังเลิกเรียนพิเศษ คุณยายล้มถังขยะอยู่ คุณยายจอมขยัน เก่งมากเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยู่เฉยๆก็รู้สึกไม่สบายตัวเนาะ คุณยายก็ต้องทำงานเนาะ อยู่เฉยๆก็เจ็บเนื้อเจ็บตัว ครั่นเนื้อครั่นตัว ผู้เฒ่าพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ